สวัสดีค่ะนักเรียน เราจะมาดูเรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงปริมาณในรูปแบบตารางทบทวนกันนิดนึงนะคะ ก็คือเราสามารถที่จะเขียนตารางแจกแจงความถี่โดยมีคำสำคัญพวกนี้ก็คือคำว่าคะแนน คะแนนคือข้อมูลของเรา อันนี้เราแจกแจงคะแนนเป็นในรูปแบบของอันตรภาคชั้น จำอันตรภาคชั้นได้นะ หกสิบถึงหกสิบสอง แปลว่าความกว้างอันตรภาคชั้นของเราเท่ากับเท่าไหร่คะ หกสิบ หกสิบเอ็ด หกสิบสอง ความกว้างอันตรภาคชั้นเป็น สาม ความกว้างอันตรภาคชั้นนะคะ แต่ละชั้นกว้าง สาม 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 ไปหมดเลย หก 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 เจ็ด หก แปด กว้าง สาม หมดเลย นี่ความกว้างเท่ากันทุกชั้น ความถี่สัญลักษณ์แทนด้วยตัว F นะคะ F หรือ เอฟ ไอ ก็ได้นะคะ ความถี่สะสม ความถี่สะสมสัมพัทธ์ สัมพัทธ์ก็คือเป็นการหารด้วย n ร้อยละของความถี่สะสมสัมพัทธ์ ความถี่สะสม พวกนี้ของเราสัมพัทธ์เนี่ยมันจะแบ่งเป็นแบบสัดส่วนกับแบบร้อยละ โอเคนะ อ่ะ ความถี่สะสมคืออะไร ความถี่สะสมช่องแรกเป็น สอง อันนี้เรียกว่าความถี่สะสมแบบน้อยกว่า ช่องที่สองก็คือเอาสองช่องนี้มาบวกกัน บวกสะสมไปเรื่อยๆ กลายเป็น สองกับสี่เป็น หก หกกับห้าเป็น สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดกับสิบสามเป็น สามสิบสี่ สามสิบสี่กับสิบสี่เป็น สี่สิบแปด สี่สิบแปดกับสิบสองเป็น หกสิบ หกสิบเก้า หกสิบเก้ากับหกเป็น เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้ากับสาม เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบแปดกับสองเป็น แปดสิบ สังเกตสองช่องนี้นะคะ ความถี่สะสมกับผลรวมของข้อมูลทั้งหมดจะต้องเท่ากัน นี่เราทบทวนนะ ความถี่สะสมสัมพัทธ์ ความถี่สะสมสัมพัทธ์คืออะไรก็คืออันแรกก็คือสองหารด้วย แปดสิบ มาคิดเลขเองนะ อันนี้ก็จะเป็นสะสมสัมพัทธ์ใช่ไหม หก หารด้วย แปดสิบ สิบเอ็ด หารด้วย แปดสิบ
ยี่สิบเอ็ด หารด้วย แปดสิบ สามสิบสี่ หารด้วย แปดสิบ สี่สิบแปด ส่วน แปดสิบ หกสิบ ส่วน แปดสิบ หกสิบเก้า ส่วน แปดสิบ แล้วก็ เจ็ดสิบห้า ส่วน แปดสิบ เจ็ดสิบแปด ส่วน แปดสิบ
ช่องสุดท้ายจะเป็นเลข หนึ่ง ก็คือ แปดสิบ ส่วน แปดสิบ นั่นเอง นี่ความถี่สะสมสัมพัทธ์ เช่นเดียวกันช่องสุดท้ายตัวนี้จะเป็น หนึ่งร้อย แต่ช่องบนก็คือ สอง ส่วน แปดสิบ แล้วก็คูณ หนึ่งร้อย เอาความถี่สะสมสัมพัทธ์นะคะ คูณ หนึ่งร้อย ทั้งหมด โอเค นี่ทบทวน ต่อไปเขาถามมาว่ามีนักเรียนที่สอบได้คะแนนต่ำกว่า เจ็ดสิบเจ็ดจุดห้า คิดเป็นร้อยละเท่าใดของนักเรียนทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ดจุดห้า ต่ำกว่า เจ็ดสิบเจ็ดจุดห้า ก็คือ ดู เจ็ดสิบเจ็ด อยู่ตรงนี้ เจ็ดสิบเจ็ดจุดห้า ก็นี่คือทั้งหมดเลย ตรงนี้คือต่ำกว่านี้มีทั้งหมดเท่าไหร่คะ มีทั้งหมดก็คือถ้าดูความถี่สะสมมาแล้วคือ สี่สิบแปด คน เราก็ตอบว่า สี่สิบแปด คิดเป็นร้อยละเท่าใดของนักเรียนทั้งหมด ก็ต้องไปดูที่ช่องความถี่สะสมสัมพัทธ์ก็คือ สี่สิบแปด ส่วน แปดสิบ คูณ หนึ่งร้อย นะคะ อันนี้ก็จะเป็นร้อยละ หกสิบ ของนักเรียนทั้งหมด มีนักเรียนที่สอบได้คะแนนมากกว่า แปดสิบ คะแนนลงมา มากกว่า แปดสิบ คะแนนลงมาก็คือ แปดสิบเอ็ด จนถึงตรงนี้นะ เราไม่สามารถดูที่ช่องร้อยละได้แล้ว เราต้องบวกเลขเอง ก็คือ เก้า หก แล้วก็ สาม กับ สอง นี่บวกกันได้หลาย เก้า บวก หก ได้ สิบห้า สิบห้า ห้า ได้ ยี่สิบ ยี่สิบ ก็จะมี ยี่สิบ คน ยี่สิบ คน คิดเป็นร้อยละเท่าไหร่ก็จะเป็น ยี่สิบ ส่วน แปดสิบ คูณ หนึ่งร้อย ได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ร้อยละ ยี่สิบห้า ของนักเรียนทั้งหมดนั่นเอง ตัวนี้เราเรียกมันว่าตารางนะคะ ตารางแจกแจงความถี่เป็นอันตรภาคชั้น มีทั้งหมดกี่ชั้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ชั้นนะคะ ความกว้างเป็น สาม นะคะ ถ้าเราจะหาพิสัย พิสัยของตัวนี้เนี่ย ถ้ามันมาเป็นตารางแจกแจงอันตรภาคชั้นเนี่ย เราจะใช้ขอบล่างของชั้นต่ำสุดกับขอบบนของชั้นสูงสุดลบกัน ในนี้ที่นี้คือขอบของเขาตรงนี้ก็จะเป็น ห้าสิบเก้าจุดห้า ก่อนถึง หกสิบ นะ ขอบบนของชั้นสูงสุดก็จะเป็น เก้าสิบสองจุดห้า เพราะฉะนั้นพิสัยก็จะใช้ เก้าสิบสองจุดห้า ลบด้วย ห้าสิบเก้าจุดห้า เพราะนั้นพิสัยของข้อนี้ในตารางรูปนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ ก็จะมีค่าเท่ากับ สามสิบสาม นั่นเอง โอเค นี่พิสัยเป็น สามสิบสาม ขอบบนขอบล่างจำได้ไหม อันนี้คือขอบล่าง ขอบล่างคือฝั่งนี้ ฝั่งน้อย ห้าสิบเก้าจุดห้า ขอบบนก็คือ หกสิบสองจุดห้า ขอบบนของข้างนี้ หกสิบห้าจุดห้า ดูระหว่างสองตัวนี้นะคะ เราจะใช้ขอบบนขอบล่างเนี่ยจะใช้สองตัวนี้บวกกันหารสอง อันนี้ก็จะเป็น หกสิบสองจุดห้า นี่คืออยู่ระหว่างสองตัวนี้ ก่อนหน้านี้เราก็จะรู้ว่าเป็น ห้าสิบเก้าจุดห้า มันห่างกันหนึ่ง นี่ หกสิบห้า ก็จะเป็น หกสิบห้าจุดห้า หกสิบแปดจุดห้า เจ็ดสิบเอ็ดจุดห้า นี่ขอบบนนะ เจ็ดสิบสี่จุดห้า เจ็ดสิบเจ็ดจุดห้า แปดสิบจุดห้า นี่คือขอบบนของเขาทั้งหมด ขอบล่างก็จะเป็นเท่าไหร่บ้าง นี่ หกสิบสองจุดห้า หกสิบห้าจุดห้ หกสิบแปดจุดห้า มันจะมาจากขอบบนของชั้นก่อนหน้านั่นเอง เจ็ดสิบเอ็ดจุดห้า เจ็ดสิบสี่จุดห้า เจ็ดสิบเจ็ดจุดห้า แล้วก็ แปดสิบจุดห้า ขอบล่าง ข้างนี้เรียกว่าขอบล่างนะคะ ส่วนข้างนี้เรียกว่าขอบบน โอเค อ่ะ ทบทวนนะ ต่อไปดูตัวอย่างที่สาม นักเรียนม หก จำนวน สองร้อย คน สอบคณิตศาสตร์ได้ระดับคะแนนอยู่ที่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ แต่ละระดับคะแนนมีค่าร้อยละความถี่สะสมสัมพัทธ์ดังตาราง นี่คือร้อยละความถี่สะสมสัมพัทธ์นะคะ ดังตารางหน้าตาแบบนี้ ถามว่าความถี่สะสมของเขาจะเป็นเท่าไหร่ ความถี่สะสมของเรา ความถี่สะสมของเราที่เราจะได้คือหารด้วย n คูณด้วย หนึ่งร้อย ซึ่งสมมุติว่าครูอยากได้ช่องนี้ก็คือ x หารด้วย สองร้อย คูณด้วย หนึ่งร้อย มีค่าเท่ากับ สิบห้า ตัดทอนเรียบร้อย x ของครูก็คือ สิบห้า คูณด้วย สอง นั่นเอง สิบห้า คูณ สอง ก็ได้เท่าไหร่ สามสิบ เพราะฉะนั้นช่องแรกครูได้ สามสิบ จำสี่สะสม ช่องที่สอง ก็คือทำทำนองเดียวกัน เอาคูณ สอง นั่นเอง ได้ เจ็ดสิบ หกสิบแปด คูณ สอง ได้ หนึ่งร้อยสามสิบหก ได้ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ และได้ สองร้อย นะคะ ความถี่ช่องแรกก็คือ สามสิบ ช่องที่สองก็ลดลงไป สามสิบ กับ เจ็ดสิบ ลบออกจากกัน ทำย้อนกลับนะ ตัวนี้ก็จะเหลือ สี่สิบ ถ้าบวกกันมันจะกลายเป็น เจ็ดสิบ อันนี้ก็ หนึ่งร้อยสามสิบหก ลบออก เจ็ดสิบ เหลือเท่าไหร่คะ อันนี้ก็จะเป็น หกสิบหก หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ลบออกด้วย หนึ่งร้อยสามสิบหก อันนี้ก็จะเป็น สี่สิบแปด แล้วก็ สองร้อย ลบ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ นี่ก็จะเป็น สิบหก จำนวนคนทั้งหมดรวมกันแล้วได้ สองร้อย คนตรงไหม จำนวนคนทั้งหมดรวมกันตรงนี้จะเท่ากับ สองร้อย คนนะคะ โอเค อันนี้เราจะหาได้แล้วจำนวนคนที่ได้แต่ละระดับคะแนนก็คือเกรดศูนย์มี สามสิบ คน เกรดหนึ่ง สี่สิบ เกรดสอง หกสิบหก เกรดสาม สี่สิบแปด เกรดสี่มี สิบหก คน อันนี้ก็เป็นการทบทวนในเรื่องของตารางแจกแจงความถี่นะคะ ก็มีความถี่สะสม ความถี่สะสมสัมพัทธ์ มีขอบบนขอบล่าง ความกว้างระภาคชั้น มีพิสัยต่างๆ เดี๋ยวเราจะไปดูเรื่องของการแจกแจงในรูปแบบของแผนภาพบ้าง